6
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะก็กลับมาพบกับจิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็เป็น เวลาที่ครบ1เดือนในการคุมน้ำหนักลดน้ำหนักแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะซึ่งนินได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ 26 เดือนตุลาคมนะคะวันนี้ก็วันที่ 26 เดือนพฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ครบ1เดือนพอดีค่ะวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้ดูกันนะคะว่ารูปร่างของนินเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนคะท่านผู้ชมค่ะก่อนอื่นนะคะนินก็ต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่า นินได้ทำการ ควบคุมอาหารโดยการนะคะ งดแป้งนะคะงดข้าวงดน้ำตาลงดผงชูรสค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการ กินแบบว่าปิ้งย่างนึ่ง ลวกนะคะใช้เฉพาะ4วิธีนี้เท่านั้นแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือไม่ออกกำลังกายค่ะท่านผู้ชมค่ะแน่นอนเลยว่าถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันจะลงได้หรอนะคะมาดูกันนะคะว่า วิธีของนินได้ผลมากน้อยแค่ไหนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูหุ่นกันเลยค่ะมาค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดูหุ่นกันเลยนะคะว่านินจะมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนค่ะ พร้อมกันหรือยังคะตื่นเต้นกันไหมเอ่ย <laughs> ตื่นเต้นอยู่คนเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาดูกันเลยค่ะตึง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  นี่ค่ะท่านผู้ชม หุ่นใหม่นะคะ อันสวยงาม <laughs> ดีใจมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ดูนินนะคะนี่ให้ดูด้านข้างก่อนค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้าง อันนี้ด้านหน้านะคะส่วนด้านหน้านะคะท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นเซลลูไลท์เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า นินจะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้ที่นินทำการลดน้ำหนักหรือว่าคุมน้ำหนักเนี่ยคุมอาหารเนี่ยนินไม่ได้ทำการชั่งนะคะว่านิน หนักอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแต่ว่านินใช้วิธีการวัดนะคะส่วนวันนี้นินก็จะมาวัดให้ท่านผู้ชมดูเหมือนเดิมนะคะว่า มันลงไปกี่นิ้วนะคะท่านผู้ชมจากก่อนหน้านี้นะคะเทปวิดีโอที่แล้วนะคะนินได้วัดเอวของนินนะคะอยู่ที่ 30.2 นิ้วค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มาดูกันค่ะว่าพุงของนินจะอยู่ที่ประมาณกี่นิ้วค่ะ ที่แดง นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ 1 เดือนที่ผ่านมานะคะ ที่ทำการลดน้ำหนักมานะคะท่านผู้ชมได้ผลจริงจังค่ะนี่ค่ะ เหลืออยู่ที่ 27.5 นิ้วนะคะจากก่อนหน้านี้นะคะนินวัดได้อยู่ที่ 30.2 นิ้วนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ลดเหลือ 27.5 นิ้วค่ะ 27.5 นิ้ว ถ้าเทียบเป็นเซนแล้วก็อยู่ที่นะคะนี่ค่ะ71 เซนติเมตรค่ะท่านผู้ชม71 เซนติเมตรค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ มาดูขากันเลยนะคะก่อนหน้านี้นะคะ นินได้วัดขาข้างซ้ายไปนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาวัดขาข้างซ้ายเช่นเดียวกันค่ะ มาดูค่ะก่อนหน้านี้นะคะขาของนินอยู่ที่นะคะ21 นิ้วค่ะท่านผู้ชมมาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเหลืออยู่ที่กี่นิ้วค่ะ ต้นขานะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ อยู่ที่20 นิ้วค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ20 นิ้วค่ะลงไปแค่1 นิ้วเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือโซแซดมากแต่ก็ดีใจนะคะที่สามารถลดพุงไปได้เยอะค่ะท่านผู้ชม20 นิ้วนะคะอยู่ที่20 นิ้วค่ะอยู่ที่ถ้าเทียบเป็นเซนก็อยู่ที่51 เซนติเมตรค่ะท่านผู้ชม 52 ค่ะใช่ไหม ถ้าเทียบเป็นเซนนะคะ
51 51ถูกแล้ว
ถ้าเทียบเป็นเซนนะคะก็จะอยู่ที่51 เซนติเมตรนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะมีคำถามที่ว่าเฮ้ย กินแล้วงดน้ำหนักแล้วไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลเนี่ยรู้สึกมีอาการวูบบ้างไหมนะคะมีการวิงเวียนศีรษะบ้างไหมนะคะ สำหรับตัวนินเองไม่ได้มีอาการอะไรค่ะท่านผู้ชมแต่เพียงแต่ว่าในช่วง 2-3 วันแรกค่ะจะรู้สึกแบบว่า หิวหิวโหยโหยนิดนึงค่ะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะแบบว่าวูบนะคะหรือว่าจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะแล้วก็ถ้า หลายๆท่านแบบว่าถ้าเกิดว่าเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมานะคะก็สามารถที่จะดื่มน้ำหรือว่ากินผลไม้เข้าไปได้ค่ะท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้ร่างกายของเรา มีน้ำอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้ก็ อาจจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะผิดโภชนาการนิดนึงค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า ก็เป็นวิธีที่ นินใช้แล้วนะคะ <laughs> ได้ผลจริงค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะลดหุ่นเหมือนนินนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แต่ว่า ต้องถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่แบบว่าโภชนาการจ๋านะคะ ก็อย่าใช้วิธีนี้นะคะ คือมันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของท่านผู้ชมได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นข้อคำเตือนค่ะ <laughs> คือต้องดูว่าตัวเองรับได้ ร่างกายของตัวเองรับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถึงจะทำวิธีนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าโหมมากเกินไปนะคะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่แบบว่ารู้สึกแบบว่าวิงเวียนศีรษะมากเกินไปก็ให้หยุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าอันนี้ไม่แนะนำให้ทำจนถึงขั้นฉันจะต้องลดให้ได้ฉันต้องลดให้ได้อันนี้ไม่แนะนำนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนินก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จิปาถะ channel ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย